อะไรคือคุณสมบัติของชาวพุทธ คำถามนี้เราเคยถามตัวเองบ้างไหม เมื่อเราเรียกตัวเองว่าเราเป็นชาวพุทธ แล้วอะไรล่ะนะคือคุณสมบัติของชาวพุทธ อะไรก็พูดตามสูตรนะก็คือผู้ที่มี ศรัทธาในพระรัตนตรัยถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะนะ ผู้ที่นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหม บางคนตอบเป็นผู้ ใฝ่ดี ความเป็นชาวพุทธเนี่ยคือความใฝ่ดี ใฝ่บุญกุศล คำตอบก็ มีได้หลายข้อหลายประการนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ชาวพุทธไม่ได้เป็นนะก็คือขี้ขอนะ แต่เดี๋ยวนี้มี ชาวพุทธจำนวนมาก อะไรก็ขอนั่นขอนี่ ขอจากพระพุทธเจ้า ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้รวยขอให้ มั่งมี ขอให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดขอให้หายป่วย ขอให้จบปริญญาเอกขอให้ทำวิทยานิพนธ์เสร็จเนี่ย ขอตะพุทธพือ ใส่บาตรนิดหน่อยก็ขอละ วันนี้ขอยาวเหยียดเลย แล้วก็เรียก การขอนั้นว่าอธิษฐาน ที่จริงอธิษฐานนี่ มันไม่ได้แปลว่าขอนะมันตรงข้ามเลยนะ แปลว่าความตั้งใจมั่นนะที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือมีเจตนามีความตั้งใจที่จะทำ ก็เลยอธิษฐานนะ แต่ความเป็นคน ขี้ขอช่างขอเนี่ยของ ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยเนี่ย ก็เรียก การขอ ด้วย ถ้อยคำที่สวยงามว่าอธิษฐานนะ ทั้งที่มันตรงกันข้ามกันเลย อันนี้ก็ขอกันเยอะมาก อาจารย์ชาสาโลพูดไว้ดีนะบอกว่าถ้า การขอเนี่ย มันทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ย พุทธเจ้าก็จะ สอนไว้ตั้งแต่ใน ปฐมเทศนาแล้ว อาจจะใน หน้าแรกๆของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาเลยนะว่าให้ขอ เพราะว่า มันง่ายมันรวดเร็วมันทันใจ มันแก้ทุกข์ได้ไวนะ แต่ไม่มีสักข้อความนะ ในปฐมเทศนา ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรหรือแม้กระทั่งในสูตรอื่นๆนะ ว่าอยาก ประสบความสำเร็จนะก็ให้ขอเอาไว้ขอเข้าไว้ ชาวพุทธจะเป็นอะไรได้หลายอย่างนะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เป็นนะคือเป็นคนขี้ขอหรือช่างขอ ตรงข้ามนะ เป็นผู้ใฝ่ธรรม ธรรมในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงทอธงอย่างเดียวนะแต่หมายถึงทอทหารด้วยใฝ่ธรรม นะ เป็นผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้ขยันหมั่นเพียร ชื่อหนึ่งของพุทธศาสนาเนี่ยคือวิริยะวาทนะหรือวิริยะวาทะ ก็คือคำสอน ที่ในเรื่องความเพียร พระเจ้านี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นวิริยะวาทีนะ เป็นผู้ที่สอนในเรื่องความเพียร มันตรงข้ามกับขอเลยนะขอนี่งอมืองอไม้ อยากได้แล้วก็ขอ แต่พุทธศาสนานี่เน้นเรื่องการทำ เป็นผู้ใฝ่ธรรม และคำว่าธรรมเนี่ยนะ ทอสระอำธรรมเนี่ย ถ้าเรียกอีกอย่างนึงคือ ศึกษา การปฏิบัตินะของชาวพุทธ มันรวมลงที่คำว่าศึกษา ชาวพุทธเป็นผู้ใฝ่ศึกษานะ ศึกษาเนี่ยเป็น ภาษาสันสกฤตนะถ้าเป็นบาลีก็สิกขา คำว่าสิกขานี่เรา คงได้ยินบ่อยนะ คำสอน ที่เราธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเรียกรวมๆกันว่าไตรสิกขานะ ไตรสิกขาเนี่ยคือ ข้อศึกษาสามประการ แต่ศึกษาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการ อ่านตำรับตำราการ เข้าห้องเรียน หรือว่าการฟังคำบรรยาย เท่านั้นนะ ความหมายมันกว้างกว่านั้นคือการปฏิบัติ คำว่าไตรสิกขานี่ก็รู้อยู่แล้วว่าข้อศึกษาหรือข้อปฏิบัติสามประการ ศีลสมาธิปัญญา ฝ่ายธรรมของชาวพุทธก็คือนี่แหละ ก็คือ ฝึกฝนอบรมตน ในเรื่องกายวาจาอันนี้เรียกว่าศีล ถ้าฝึกฝน จิต ให้มี คุณภาพดี มี สมรรถภาพดี มีความสงบ มีสติเราก็เรียกว่าสมาธิ ถ้าฝึกจิตให้เกิดปัญญาอันนี้ก็ปัญญาก็ชัดเจนอยู่แล้วศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นงานนะของชาวพุทธเลยทีเดียวไม่มีอะไร นอกเหนือไปกว่านี้ นะ การใฝ่ธรรมนะของชาวพุทธคือใฝ่ศึกษา ศึกษาจนกว่าจะ ถึงจุดที่เราไม่ต้องศึกษาต่อไป บุคคลที่ไม่ต้องศึกษา เรียกว่าจบการศึกษาเนี่ยเรียกว่าอเสขบุคคล ก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์นี่มีชื่อว่าอเสขบุคคลคือผู้ที่จบการศึกษา ไม่ต้องศึกษาแล้วนะ นอกนั้นนี่เรียกว่าเป็นเสขบุคคลคือผู้ที่ ควรศึกษาแล้วก็ต้องศึกษาด้วย แม้กระทั่งเป็นพระโสดาบันแล้วก็ยังต้องศึกษานะ นั่นคำว่าศึกษานี่เป็นคำนะที่สำคัญนะของชาวพุทธเลยทีเดียว ใฝ่ศึกษา แต่ก็ไม่ใช่ นะใฝ่อ่านหนังสือใฝ่ค้นคว้า จากตำรับตำรา แต่มันคือการ ศึกษาด้วยการกระทำนะ โดยการพัฒนากายวาจา แล้วก็ใจ จะสรุปเป็นสามแบบ ที่พระเจ้าสอนในโอวาทปาติโมกข์ก็ได้นะ การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ สามข้อนี้ก็ คือไตรสิกขานั่นแหละ เพียงแต่ พระองค์นำมากล่าว นะ อีกสำนวนหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่ง ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา บางครั้งพุทธเจ้าก็ตัดอีกแบบหนึ่งอีกสำนวนหนึ่ง ทานศีลภาวนา นะ ที่จริงทานนี่ก็เป็นส่วนของศีลนะ แต่ศีลที่เรารู้จักเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะหมายถึงการห้ามนะ หรือเจตนาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักขโมยเนี่ย เจตนาที่จะทำความดีเช่นการให้ทานนี่ก็ถือว่าเป็นศีลนะเพราะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่แสดงออกทางกายวาจา แต่สำหรับฆราวาสเนี่ยพระเจ้าก็แยกศีลออกมาแยกทานออกมาข้อหนึ่ง เป็นข้อที่ชัดเจน แล้วตามด้วยศีลแล้วก็ภาวนาภาวนาก็คือสมาธิและปัญญานี่แหละ ภาวนาเพื่อจิตเกิดสมาธิ และเพื่อทำให้ใจเกิดปัญญา อันนี้แหละคือ หน้าที่ของชาวพุทธนะถ้าเราเรียกตัวว่าเป็นชาวพุทธเราก็ต้องมีหน้าที่เนี่ย ฝ่ายศึกษา นะ เป็นการศึกษานะ ที่กายที่วาจาที่ใจหรือรวม ให้เหลือสองก็ได้ก็คือกายกับใจนะ และการศึกษาที่สำคัญก็คือการที่ขยันรู้นะ นอกจากฝึกกายวาจาแล้ว ก็ต้องขยันรู้เพื่อพัฒนาจิตนะ การฝึกจิตเนี่ย ถ้าสรุปสั้นๆนะ ไม่ว่าฝึกจิตในระดับสมาธิหรือปัญญาคือการขยันรู้นะ ขยันรู้รู้อะไรนะรู้กายรู้ใจ หรือว่าขยันให้มา รู้ความเป็นไปนะของกายและใจ รู้อะไร ข้างนอกเนี่ยนะมัน ไม่สำคัญเท่ากับ รู้จักตัวเองอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวาน รู้อะไรก็ไม่สู้นะเท่ากับรู้จักตัวเองหรือว่ารู้ตัว ในการขยันรู้นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะของการ ใฝ่ศึกษานะของชาวพุทธ ต้องขยันรู้ แต่ไม่ได้รู้ด้วยการอ่าน อันนั้นจะไม่สำคัญเท่ากับ นะรู้ จากการอ่านตัวเองนะไม่ใช่อ่าน ตำรา อ่านตัวเองก็คือรู้กายรู้ใจ นะขยันรู้นะ หลวงพ่อคำเขียนท่านใช้คำนี้บ่อยๆนะต้องขยันรู้ โดยเพราะเวลามันมีความคิดมีอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นก็ขยันรู้รู้ว่า ตอนนี้ มันคิดอะไรอยู่ ตอนนี้มันรู้สึกยังไง อย่างตอนนี้หลายคนอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์ นะเพราะว่าความหนาว มีอาการผลักไสนะอยู่ข้างใน อาจจะบ่นนะโวยวายโอดครวญ ก็ไม่เป็นไรนะ มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ขอให้รู้นะ บ่นได้นะ โวยวายได้นะข้างในนะแต่ขอให้รู้นะ นี่ชาวพวกเราขยันรู้นะ ยังไม่ต้องถึงขั้นไปบังคับจิตไม่ให้บ่นนะไม่ต้องถึงกับบังคับจิตไม่ให้โวยวายบังคับจิตไม่ให้โกรธ ปุถุชนเราก็ต้องมีความหงุดหงิดมีความขุ่นมัว มีความโกรธรวมทั้งมีความโลภ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นนะ ก็ให้รู้นะ นี่เป็นงานนะของชาวพุทธเลยทีเดียว ซึ่งคนส่วนใหญ่มองข้ามไป ที่จริงแม้กระทั่งการใฝ่ศึกษาที่เรียกว่า สิกขาสามเนี่ยนะก็ ลืมไปเยอะแล้วนะเพราะนั้นก็เลยได้แต่ขอไง ขอแต่พุทธพือ ถ้าเขาเป็นผู้ใฝ่ศึกษา นะตามหลักสิกขาสามหรือไตรสิกขาเนี่ย จะไม่มัวขอหรอก แต่ว่าจะทำเลย ฝึกฝนตน เริ่มต้นที่กายวาจาแล้วก็ฝึกใจด้วยการกลับมา ดูใจมาขยันรู้ รู้ว่า ใจตอนนี้นะมันเป็นยังไง แล้วก็รู้กายด้วยนะ รู้กายนี่ ไม่ใช่แค่รู้แบบวิทยาศาสตร์ รู้กายวิภาคอันนั้นก็ดีอยู่มีประโยชน์อยู่ นะ แต่มันยังไม่ช่วยแก้ทุกข์ได้ดีเท่ากับการมารู้กาย หมายความว่าเวลากายทำอะไรก็รู้นะ รู้ว่ากำลังเดินอยู่รู้ว่ากำลังนั่งอยู่รู้ว่ากำลังนอนอยู่รู้ว่ากำลังอาบน้ำกำลังถูฟัน ขยันรู้นะแต่ส่วนใหญ่นี่ไม่รู้นะ ขณะที่อาบน้ำ ก็ไม่รู้ว่ากำลังอาบหรอก เพราะใจมัน คิดถึงเรื่องงานเรื่องการ คิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่ คิดถึงปัญหาคิดถึงหนี้สิน กำลังอาบน้ำอยู่ก็ไม่รู้ว่ากำลังอาบ ยืนเดินนั่งนอนบางทีก็ไม่รู้นะไม่รู้อิริยาบถ ไม่รู้การกระทำทางกาย หลายคนก็ไม่รู้มันสำคัญยังไงนะมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่ช่วยให้ใจเราอยู่กับปัจจุบัน นะไม่หลงไปจมอยู่กับอดีต ไม่พัดลอยไปกับภาพอนาคตที่ปรุงแต่งซึ่งมีแต่ทำให้ทุกข์ รู้กายแล้วก็รู้ใจนะขยันรู้ใจซึ่งอันนี้ ยาก แต่ไม่เกินวิสัยนะที่เราจะทำได้เพราะว่ามันเกิดจากการทำบ่อยๆขนาดเด็ก 8-9 ขวบเนี่ยนะ ก็ยังรู้เลยนะ เวลาดีใจเขาก็บอกว่าหนูเห็นข้างในมันดีใจ เวลาเศร้าเขาก็บอกว่าหนูเห็นข้างในมันเศร้า บอกได้ไงก็เพราะรู้ไง รู้ว่าข้างในกำลังดีใจข้างในกำลังเศร้า รู้ภายนอกมาเยอะแล้วแต่มันไม่พิเศษไม่ประเสริฐเท่ากับรู้ข้างใน รู้ข้างนอกเนี่ยไม่ช่วยทำให้พ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง อาจแค่ทำให้สบายกาย หรือว่าสะดวกกายนะแต่ว่า พอใจมีความทุกข์แล้ว ไอ้รู้ข้างนอกนี่มัน ช่วยไม่ได้มากเท่าไหร่หรือช่วยไม่ได้เลยอย่างที่เขาเรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด เอาตัวไม่รอดเพราะว่าใจนี่มันกำลังรุ่มร้อนกำลังเศร้ากำลังโกรธกำลัง จมดิ่งอยู่กับความคิดฆ่าตัวตาย ขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราเป็นผู้ขยันรู้เนี่ย เวลาใจมัน คิดนึกอะไรไม่ว่าเป็นทางบวกทางลบกุศลหรืออกุศล เราก็รู้ เมื่อดีใจก็ไม่หลงเพลินกับความดีใจจนลืมตัว หรือประมาทเมื่อเสียใจก็ ไม่ปล่อยใจจมอยู่กับความเศร้านะจนกระทั่ง กินไม่ได้นอนไม่หลับ แก้ทุกข์ไม่ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ จะไปซื้อกระเบื้องมุงหลังคา ตอนที่ไปร้านเนี่ยก็เลือกได้กระเบื้อง ชนิดหนึ่งนะก็ดูสีมันสวย แต่พอซื้อมาแล้วนะ ปรากฏไม่ใช่สีที่ต้องการเพราะพอมา เอามาดูข้างนอกเป็นตรงที่โล่งเนี่ยปรากฏว่า มันไม่ใช่สีอย่างที่เห็นนะ สีในอาคารกับสีเวลามันอยู่นอกอาคารนี่มันไม่ได้เหมือนกันทีเดียว ซื้อมาเยอะแล้วเนี่ย เสียใจนะ ซื้อ ผิด ไม่ใช่สีที่ต้องการ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นะ3 วันเลยนะ พี่สาวเห็นว่า เครียดมากนะ แทนที่จะแนะนำให้รู้จักมา ดูใจของตัวนะ หรือว่าให้รู้จักปล่อยวาง ก็พาไปหาจิตแพทย์ จิตแพทย์ มีเวลาให้ไม่ถึง5 นาที ที่จริง3 นาทีเท่านั้นแหละ พอเรากินไม่ได้นอนไม่หลับก็ให้ยาไป นับแต่นั้นมาก็เลยติดยาเลย ติดมา10 ปี กลายเป็นคนที่ต้องพึ่งยาเพียงเพราะว่า เสียใจที่ ซื้อกระเบื้อง มุงหลังคาเนี่ยผิดสี นี่เพราะว่าไม่ หมั่นมา ตามดูรู้ใจของตัวหรือไม่มีทักษะนะในการที่มารู้ใจของตัว ถ้าเราขยันรู้เนี่ย มันจะไม่ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับหรอกหรือถึงกินไม่ได้นอนไม่หลับนะก็ รู้วิธีที่จะเยียวยาโดยที่ไม่ต้องไปหาหมอส่วนแล้วก็ วิธีการที่หมอให้กับทำให้ ติดยานะเป็น10 ปี นะ แต่บางคนก็หนักกว่านั้นนะ ถึงขั้นฆ่าตัวตายเพราะจมดิ่งอยู่กับความเศร้า นี่เพราะว่ามองข้ามนะความสำคัญนะของการ รู้เนี่ยโดยเฉพาะรู้ใจ ผู้หญิงคนนี้หรืออีกหลายคนก็รู้มากนะ จนได้ปริญญาหลายใบ ทำมาหากินก็ประสบความสำเร็จแต่พอ ซื้อ กระเบื้องมุงหลังคานะผิดสี หรือ ผิดหวังในบางเรื่อง เป็นเรื่องเล็กๆด้วยซ้ำนะ แต่ก็จมดิ่งอยู่ความเศร้าจนกระทั่งถอนตัวออกจากความทุกข์ไม่ได้ อันนี้เรียกว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดก็ได้นะ นั่นชาวพุทธจะว่าไปแล้วเป็นผู้ใฝ่รู้นะ เราต้องเป็นผู้ใฝ่รู้นะ ไม่ใช่ใฝ่รู้ด้วยการขยันอ่านหนังสือเท่านั้น หรือว่าขยันเรียนปริยัตินะแต่ว่า รู้ ความเป็นไปของกายและใจหรือความเป็นไป ของตัวเอง ต้องรู้รู้รู้ ขยันรู้ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันนะเพราะแค่รู้นี่ก็ช่วยได้เยอะแล้ว เวลามีความโกรธก็ไม่ต้องทำอะไรความโกรธไม่ไปกดข่มมัน ก็แค่รู้รู้ทันมัน มันก็ดับไป นอกจากใฝ่รู้หรือขยันรู้นะ เรื่องของกายและใจแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่สำคัญนะก็คือ ใฝ่เรียนรู้จากทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต โอ้นี่สำคัญมากเลย อะไร ก็ตามที่ผ่านเข้ามา อะไรก็ตามที่เราเจอเนี่ย มันล้วนแต่สอน ธรรมะสอนสัจธรรมให้กับเรา ได้มากมายเลยนะ ขอแล้วแต่เพียงเราเป็นผู้ขยันรู้ขยันศึกษาขยันพิจารณาหรือขยันเรียนรู้ คำต่อว่าด่าทอ ถ้าเราไม่ขยันเรียนรู้นะ เราก็จะทุกข์เราก็จะหัวเสีย เพราะเราปล่อยให้อัตตานี่มันพาเราไป พอชูอัตตาขึ้นมา มันก็โดนคำต่อว่าด่าทอกระทบกระแทกก็เจ็บก็ปวด แต่ถ้าเราเป็นผู้ใฝ่รู้นะปัญญามันจะออกหน้า เขาว่าอะไรมาก็จะพิจารณาว่าที่เขาพูดมาจริงไหม ที่เขาพูดมาถูกต้องไหม อย่างนี้ก็ได้ความรู้นะ เจอ คำต่อว่าด่าทอแต่ว่าได้ความรู้ ได้ความรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนที่ควรแก้ไข เพราะถึงแม้ที่เขาพูดมามันจะ ไม่มีสาระเป็นส่วนใหญ่ เพราะมันมีแต่คำด่าเพราะมันเต็มไปด้วยคำด่าแต่มันก็ มีสาระอยู่บ้างนะอาจจะ 5% 10% สาระนั่นคือ ข้อคิดว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหน เมื่อเรารู้แล้วเราจะได้แก้ไขไง คุณเล็กวิริยพันธ์เนี่ยเจ้าของเมืองโบราณน่ะอดีตเจ้าของเมืองโบราณเนี่ยพูดไว้ดีบอกว่าเนี่ยวันไหนไม่ถูกตำหนิวันนั้นเป็นอัปมงคล คนที่พูดอย่างนี้ได้ต้องเป็นผู้ใฝ่รู้นะ คือ รู้จักเรียนรู้ จากคำนินทาคำต่อว่าว่า มันมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์อย่างแรกคือได้เห็นตัวเองได้รู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่องตรงไหน หรือน้อยก็เป็นข้อบกพร่องในสายตาของคนอื่น หรือไม่เช่นนั้นก็ได้รู้จักเขารู้จักคนอย่างนั้น คนคนนั้นว่าเขาเป็นคนอย่างไรมีนิสัยอย่างไร นะ เป็นคนขี้อิจฉาเป็นคนที่ ด่วนสรุปหรือเปล่าเราก็ได้รู้จักเขา ถ้าเขาไม่เปิดปากว่าเราก็ไม่รู้จักเขา นี่ก็เป็นความรู้นะ เรารู้จักคนจากคำต่อว่านินทาของเขา มากกว่าคำสรรเสริญสิ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะเราก็ได้เรียนรู้นะ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองว่าเรา ทำงานมากไปเราพักผ่อนน้อยไป เรากินอาหารตามใจปากมากเกินไป ตามใจกิเลสมากไป หรือว่าเราเครียดมากไป มันเป็นสัญญาณเตือนของร่างกาย ที่มาบอกให้เราเบาๆหน่อยน้อยๆหน่อยนะ ทำงานน้อยหน่อยเครียดน้อยหน่อยปล่อยวางให้มากขึ้น ถ้าไม่ใช่เป็นผู้ใฝ่รู้นะก็จะเอาแต่ทุกข์กุ้มใจกับความเจ็บป่วย ทำไมต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉัน แม้โรคมะเร็งมันก็สอนอะไรเราได้เยอะนะ มันก็สอนให้เราเห็นสัจธรรมความจริงว่าสังขาร นะ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ ตัวเราของเรา สิ่งที่เคยให้ความสุขกับเราคือร่างกายนี้คือแขน นะคือตับคือไต วันหนึ่งก็กลายเป็นตัวก่อทุกข์ขึ้นมา เราก็ได้เรียนรู้อะไรที่ให้ความสุขกับเราก็สามารถจะทำให้เราทุกข์ได้ ทุกอย่างเลย รถยนต์นะแก้แหวนเงินทองให้ความสุขกับเรา แต่มันก็สามารถจะทำให้เรากลุ้มใจ รถพัง แก้แหวนเงินทองหายนะที่เคยสุขกลายเป็นทุกข์เลย หรือว่าหุ้นนะที่เคยให้ความสุขกับเรา เพราะมันขึ้นไงราคาขึ้น แต่พอหุ้นราคาตกนี่ทุกข์เลย อะไรที่ให้ความสุขกับเราที่ให้ความยินดีกับเรานี่มัน สามารถจะทำให้เราทุกข์ได้ทั้งนั้นอันนี้ก็สัจธรรมนะ จากการที่หุ้นตกจากการที่ รถพัง นะเพชรนิลจินดาหายไป ถ้าเราเป็น ชาวพุทธนะที่ ตั้งใจเป็นชาวพุทธที่ดีเนี่ย เราจะเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และเราจะมองว่าทุกอย่าง ที่ รับรู้ทุกอย่างที่เจอทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแม้จะแย่ มันก็สามารถจะ ให้บทเรียนแก่เราได้ ให้เราลองเปิดใจพิจารณาว่า ทุกอย่างที่เราเจอในวันนี้ ทุกอย่างที่เราเจอมา ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับตัวเอง เรียนรู้เกี่ยวกับสัจธรรมความจริง หลายท่านเนี่ยก็ได้เกิดสติขึ้นมานะจากการถูกด่าหรือถูกคนบ้าเนี่ยต่อว่า บางท่านเนี่ย บรรลุธรรม จาก เสียงเพลงที่ได้ยิน โดยไม่ตั้งใจ อย่างพระรูปหนึ่งชื่อพระติสสะเนี่ยได้ เดินผ่านบ้านของเศรษฐีนีคนหนึ่ง นางทาสีคนใช้กำลังร้องเพลง ทำนองถึงตัดพ้อถึงความไม่เที่ยง ของชีวิต ไม่รู้หมายถึงชีวิตรักด้วยหรือเปล่านะ ท่านฟังแล้วก็ท่าน ก็เกิดปัญญาขึ้นมาทันทีนะ ตระหนักชัดถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย นั่นนี่ก็เราเป็นผู้ใฝ่รู้นะ แม้กระทั่งเสียงที่ได้ยิน โดยไม่ตั้งใจ แต่ก็ทำให้เกิดปัญญาขึ้นได้ สามเณรสุขเนี่ยเดินผ่าน ทุ่งนา ชาวบ้านกำลังทดน้ำเข้านา เข้าไปในหมู่บ้าน เห็นช่างไม้กำลังถากไม้เห็นช่างธนูกำลัง ดัดลูกธนูดัดคันธนู ท่านก็ได้คิดขึ้นมาเลยนะว่า ใครๆก็แก้ไขสิ่งภายนอก ส่วนเรานะจะทำอะไรก็คือฝึกตนนั่นแหละ โอ้ท่านก็กลับไป ทำความเพียร จนท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย นี่ก็ใฝ่รู้นะคือมองทุกอย่างเนี่ย เป็นบทเรียน ให้ความรู้ แต่ไม่ใช่รู้ที่หัวสมองนะแต่มันเกิดความรับรู้ที่ใจเกิดความตื่นตัวขึ้นมา ถ้าเราเป็นผู้ใฝ่รู้นะแม้เจอทุกข์เจอความเจ็บป่วยเจอความพลัดพรากเจอคำต่อว่าด่าทอเจอความล้มเหลว โอ้เราได้เลยนะ ได้เรียนรู้นะเกี่ยวกับตัวเองก็ดีได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัจธรรมความจริงของชีวิตก็ดี จะช่วยให้ไม่ทุกข์เลยนะ เพราะว่า คนส่วนใหญ่พอเจอเหตุการณ์เหล่านี้เอาแต่บ่นเอาแต่โวยวายเอาแต่โอดครวญ ถ้าตั้งสติ นะ พิจารณาใคร่ครวญแทนที่จะคร่ำครวญเนี่ย นอกจากได้ปัญญาแล้วเนี่ยจิตยังออกจากความทุกข์ได้ด้วย นั่นคำว่า ใฝ่รู้ใฝ่เรียนรู้เนี่ยนะ มันเป็น หัวใจนะของชาวพุทธเลยทีเดียว ถ้าเราเรียกตัวว่าเราเป็นชาวพุทธ นะ เราก็ต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ นะ รู้ตัว รู้กายรู้ใจ นะรู้สัจธรรมความจริงของชีวิต รู้จักทุกอย่างนะที่เกิดขึ้นกับกายและใจ รู้ จากทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ในชีวิตของเรารู้จากทุกอย่างนะที่เราได้เจอ มันก็จะกลายเป็นของดีทั้งนั้นเพราะว่ามันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลา ไม่งั้นเราจะกลายเป็นขี้บ่นนะช่างบ่นโวยวายตีโพยตีพายเอาแต่ตีอกชกหัวหรือไม่ก็โกรธแค้นคนนั้นคนนี้ ทั้งที่คนที่ด่าเราเขาก็สามารถสอนธรรมให้กับเราได้ เพียงแต่เขาไม่รู้ตัวเขากำลังสอนธรรมแต่ว่าเราฉลาดพอที่จะเห็นธรรมจาก คำพูดของเขาจากการกระทำของเขา ไม่งั้นนี่เราก็จะจมอยู่ในความทุกข์ไม่ฉะนั้นเราก็รู้ผิดวิธี รู้เอาแต่หลบหลีกนะอะไรที่สบายก็ เอาอะไรที่ลำบาก แล้วก็หนี ทั้งที่สิ่งลำบากนั้นก็สามารถจะสอนเราได้มากมายรวมทั้ง ฝึกจิตฝึกใจของเราได้ด้วย